โอเค นี่ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมนี่ครับคุณครับในการสตาร์สเปเชียลผู้เล ลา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  โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะซ้ำสองครับวันนี้ผมคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยได้แต่พูดว่าเพิ่มเติมครับผม สำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะในเกมที่มีชื่อว่าสร้างบ้านสองเนี่ย แต่ก็ยังไม่ใช่ครับ มันก็ยังเป็น one two one two three one two one two three one two one two three two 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 three มันก็ยังเป็นมินิเกมสร้างบ้านเนี่ย ไม่ใช่ละ มันมินิเกมเบสบอลครับผม นะ อย่างที่บอกครับ เกิน 9 นาทีไม่ได้นะเอ้ยนำด่าน jungle นะ ผมอยากเล่นนะ โอเค เดี๋ยวไปด่านนี้ก็แล้วกันนะ แต่ปัญหาคือมันจบนานเนี่ยครับผม แต่ก็จะอัดแค่ ก็สักประมาณกี่นาทีเอง อาจจะอัดสักประมาณ6 หรือ 8 นาทีนะครับผม โอ้ย เข้ามาแล้วแล้ว อีนี่ก็เข้าออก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 อยู่ได้เนี่ย เดี๋ยวก็ถูกแบนหรอกไอตัวนี้เนี่ย เออเข้าออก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 อยู่ได้เนี่ย สีแดงใช่ไหมเดี๋ยวไปกระเทิบสีแดงก่อนเลยเนี่ยน่ารำคาญ เสียจริงเลยนะจ๊ะ อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่ว่าเราจะไปทุบสีแดงแล้ว สีแดงมาทุบเราแทนอ่ะ ไม่ใช่นะ เออ เนี่ยมา2 นาทีเลยนะเฟ้ยเกมยังไม่เริ่มเลยเหรอ20 19 18 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1วู้ตริง มันเป็นอะไรที่ไก่กาปลากระป๋องมากอะ ทำไมชอบเล่นของนาแคสเตอร์จังเลยเนี่ย เออเนี่ยก็ไม่เข้าใจครับผม เดี๋ยว ขอตั้งกล้องให้เป็นปกติอ่ะ เดี๋ยว โอเค ครบแล้วเนี่ย โอเคค่ะ มีสองสองบล็อก เราอยู่สองคน แดงอยู่สองคน โอ้โห สงสัยว่าก็จะกระทืบไม่ได้เนี่ย เนี่ย โอเค โอ้ ต่อ ต่อ ต่อไป professional ขนาดนี้เดี๋ยวก็ตกเอาละครับพี่ นั่นไง สม <laughs> สมหน้าเลยครับ โอ้ย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มีจอเล็กกับจอใหญ่ จอใหญ่คือโน้ตบุ๊ก จอเล็กคือ iPad <laughs> โอ้ย อยากเล่นมุกง่ายๆเหอะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันช้า ช้าจัด อ่ะ แล้วให้ชิ้นหนึ่ง เร็วเร็วเร็ว รีบฟาร์มเร็ว รีบฟาร์ม รีบฟาร์ม เร็ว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  โฮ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  เร็ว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  ไป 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 ไปก่อนนะผม กลับมาก่อน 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 โอเค เดี๋ยวเหล็กผมจะเอาจากตรงนั้นนะฮะนะ โอเค เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็นี่ ธนู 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 โอเค หาน้ำ โอเค โอเค ฮิวเลือดตัวเองก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวไปบุกไอ้ตรงนี้กันเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมขอไปทำดาบก่อนนะครับผม คนที่ต่อมาตรงกลางก็มีแค่คนสีเดียวนะ นั่นก็คือสีแดงครับ เอาจริงดิ โอ้โห เราไม่มีที่ฟาร์มอะไรอีกแล้วนะครับผม นะมีแต่ตรงนั้นนะ โอเค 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 เดี๋ยว ชักจะหัวร้อนเลยนะเฟ้ย อะไรนะ เฮ้ย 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 มันจะเป็นอะไรที่ไก่กาปลากระป๋องมาก อุ้ย เดี๋ยว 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 เหลือง สีเราจะไปไหม โอเค สีเราไม่ไปฮะ สีน้ำเงินก็ไม่ยอมต่อมาตรงกลางเลยครับผม เฮ้ย เฮ้ย ขอหน่อย เดี๋ยวมันไปสีเราแล้ว ขอหน่อยเร็ว สีเราสำคัญสุด ไป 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 ไปก่อนเร็วครับ โอเค ได้ดาบมาแล้ว โอเค โอเค แถมตรงนี้ได้เหล็กมาด้วย โอเคนะ ดีที่เราคิดว่าสีของเราสำคัญสุดนะ ดีครับผม โอเค เดี๋ยวทำดาบแป๊บนึง แล้วนอเจอ แล้วก็ทำ pickaxe pig นี่หมู axe นี่ไม่รู้อะไร action บรามิ เรกเก้เซลฟี่ ตึงตึงระอะอะ นี่ยังจะมาคิดจะเล่นมุกอีกเหรอเนี่ยฮะ ไอ้โยโยโย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย เราอยู่สี ไอ้เดี๋ยว เอา เฮ้ย โอ้โห ก็นึกว่าอยู่สีเหลือง สีเหลืองเร็ว ไอ้สาระเร็ว ตาที่แล้วสีน้ำเงินยังไม่ได้ทำอะไรเรากับสีแดงอะนะ แล้วสีแดงเราจะปิดฉากทีหลังนะ โอเค เดี๋ยว 8 นาทีอะ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ช่องมากกด subscribe นี้ บ๊ายบาย and peace.